เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้องจ๋าเอากระบะสุดคุ้มค่ามาให้ชมนะคะ ที่หลายคนชอบใช้และถือว่าคุ้มค่านะคะ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สามหมื่น กิโลนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวค่ะนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดง สองแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ตอนนี้เหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวรถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมสีเดิมนะคะ คุณภาพเนี่ยบอกเลยกริบๆเนียนๆน่าคุ้มน่าใช้นะคะ น่าคุ้มอ่าน่าใช้นะคะ เพราะว่าคุ้มค่านะคะ ตัวรถสีเทาดำนี้ก็เป็นสีที่หายากนะคะโฉมหน้าหมูป่านะที่เขาเรียกนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากวางเงินดาวน์นะคะ แล้วก็อยากได้รถผ่อนถูกๆสักคันหนึ่งผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ เอาไปใช้ทำมาหากินหรือใครอยากจะซื้อสดนะคะ เอารถไปขับใช้งานได้เลย เพราะว่าประหยัดไปจากป้ายแดง สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่คุณภาพแล้วก็โครงสร้างรถหรือว่าตัวรถการขับขี่เนี่ยไม่ได้แพ้จากป้ายแดงเลย เพราะว่าสภาพดูใหม่มากนะคะ ใครสนใจติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะ วันนี้เอามาให้ใช้เอามาให้ชมนะคะ ความคุ้มค่ามีเหลือๆเลยนะคะ ตัวล้อเนี่ยก็ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เอฟ ซี นะคะ โครงสร้างสวยๆเดิมๆเรียวๆนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากได้รถหน่วยงานก็คือคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ใส่พรมแดงมาให้พรมกระดุมสีแดงนะคะ ตัวรถสวยใหม่กริบนะคะ สภาพหอมมากนะคะ เปิดเข้ามาสภาพกริบสภาพเนียนๆนะคะ คุณผู้ชม รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โครงสร้างรถเนี่ยนะคะ ลูกค้าพาช่างมาตรวจสอบได้เลย รถทุกคันน้องก็จ๋าการันตีเรื่องโครงสร้างเน้นความสวยความเดิมเอามาให้ใช้งานนะคะ เน้นเอาไปใช้งานค่ะลูกค้า แล้วก็ความประหยัดกว่าคุ้มค่ากว่านะคะ รถออกง่ายนะคะ เอกสารไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ สนใจติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามา ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ standard เดิมโรงงานตัวเบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีชำรุดนะคะ พวงมาลัยสีสวยใหม่ไม่มีถลอกคอนโซลด้านหน้านี่บอกเลยว่าไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลย คุณภาพสวยๆนะคะ คอนโซลแอร์ คอนโซลเกียร์นะคะ สภาพเดิม หัวเกียร์นะคะ เจ้าของเดิมแค่เปลี่ยนเป็นเป็น ตัวสแตนเลสมาให้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นหัวหนังมาให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือแค่เปลี่ยนหัวเกียร์นะ แต่ว่าโครงสร้างเกียร์เหมือนเดิม เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะคะคุณลูกค้านะคะรถสวยจริงๆนะคะ โครงสร้างเดิมแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ รถเกียร์ออโต้นะคะ ตัวแคปเตี้ยนะคะ หลายคนที่กำลังตามหาและอยากได้นะคะ ดูความสวยความสดของตัวรถได้เลย นะคะอ่ะใครที่สนใจแล้วบอกว่าไม่อยากใช้งบดาวน์แต่อยากมีกระบะใช้นะคะ อยากได้ตัวเตี้ยเพราะว่าอาจจะตอบโจทย์ในการบรรทุกของหรือว่าไม่สะดวกที่จะอยากได้รถสูงนะ มองหาตัวเตี้ยและเป็นสีเทาดำอยู่นะคะแล้วก็อยากได้ตัวนี้อยู่นะคะ บอกเลยผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่อย่าลืมนะคะลูกค้ารถคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตรวจสอบได้ปกติเลยนะคะ เพราะว่า warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะรถปี สองพันยี่สิบสาม นะ ราคาหายไป สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ความคุ้มค่าสุดคุ้มค่าเลยนะคะ ทะเบียน สามทะเบียนเท่ารอเรือ เจ็ดเจ็ดห้าสี่ นะคะ เอาไปใช้เลยนะคะ ลูกค้านะ โครงสร้างสวยนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีชนนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนนะคะ ลูกค้านะคะ ไม่มีแก้ไขเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้อาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วล้อเนี่ยจะได้แบบนี้หรือเปล่า แต่เราก็จะได้ใส่เป็นล้อทั้งสี่ล้อให้เป็นล้ออัลลอยเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้านะ แต่อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นล้ออะไรมา โครงสร้างสวยแน่นอนค่ะลูกค้านะคะ ถ้ามาชมรถตัวจริงนะ แต่น้องก็จ๋าเนี่ยอยากให้ลูกค้ามาชมตัวจริงก่อนนะคะ เผื่อใครที่อยากได้รถสวยๆน็อตไม่ขยับ แล้วก็โครงสร้างเดิมเน้นคุณภาพนะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะคือสวยมากคันนี้นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอามารีวิวแบบรีวิวแบบกระชับฉับไวเพราะว่าอยากให้เห็นตัวรถเข้าใหม่เรื่องโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว เราตรวจสอบให้อยู่แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ วันนี้อัปเดตให้ดูเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ไมล์สามหมื่นกันค่ะ ค่ะนะคะ มาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ ตัวฝาครอบเครื่องนะคะ ไม่มีการแตกไม่มีการแก้ไขนะ ตัวน็อตทุกตัวไม่มีแก้ไขไม่มีดัดแปลงนะคะท่อเก็บสายไฟดูสวยสมบูรณ์แบบมาก เครื่องยนต์เนี่ยนะคะ ดูจากความสดความใหม่ความสวยได้เลย คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีซึมไม่มีตัวรอยหยดรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะคุณลูกค้านะ เข้ามา test ค่ะมาทดลองขับนะคะ มาดูตัวรถสวยๆตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถ้าคุณลูกค้ามองหารถคุณภาพดีเกรด เอ บริษัทรับประกันเรื่องโครงสร้าง และ warranty ทุกชิ้นส่วนนะคะ อยากได้รถเดิมๆสวยๆนะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะสำหรับตัวสีเทาดำนี่นะคะ บอกเลยว่าเป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะ อันดับต้นๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวยกสูงหรือว่าตัวเตี้ยนะคะ และที่สำคัญคือคันนี้ไม่ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะไมล์น้อยด้วยแล้วก็ warranty ศูนย์นะคะประหยัดเหลือๆเลยนะคะ ใครสนใจรีบโทรเข้ามานะคะ เบอร์น้องจ๊ะจ๋านะคะ สามารถ add ไลน์ได้นะคะ จะโทรมาขอรายละเอียดภาพนิ่ง หรือจะวิดีโอคอลดูรูปรูปรถตัวจริงได้ เป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการแนะนำลูกค้าทุก ๆ ท่านทั่วประเทศนะคะ ทุกอาชีพซื้อได้จ๊ะจ๋าขอย้ำขอเพียงไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ใครที่ภาระเยอะนะคะกลัวขอสินเชื่อไม่ได้อีกคันหนึ่งนะคะปรึกษาจ๊ะจ๋าก่อน เดี๋ยวน้องจ๋าแนะนำการจัดสินเชื่อให้นะคะสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ